เลยครับ อืม
สวัสดีครับผม มื้อนี้ช่องชวนกินแซ่บนัวนะครับ ก็สิพาพี่น้องมากินเมนู แกงส้มสับปะรดนะครับ ใส่ปลาดุก อันนี้ก็สิเป็นส่วนผสมนะครับ สิเป็นวัตถุดิบ ก็สิมีปลาดุก กะปิ แล้วก็สับปะรด กระเทียม พริก แล้วก็เครื่องแกงส้มนะครับผม ขั้นตอนนี้เราก็สิมาหั่นมักนัดนะครับ หรือว่าสับปะรดนะครับผม ให้มันเป็นชิ้นพอดีพอดี แต่อันนี้เราก็สิเฮ็ดใหญ่จักหน่อยนะครับผม เราก็สิหั่นให้เป็นชิ้นเท่าๆกันเลยนะครับผม อันนี้มันก็สิออกหวานแหน่จักหน่อยนะครับ เพราะว่ามัน มันก็สุกเกินไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็สิมาหั่นปลาดุกนะครับ มื้อนี้เราก็ใช้ปลาดุกตัวหนึ่งนะครับ ประมาณก็ใหญ่เกือบส่ำแขนพู้นแหละครับ ปลาดุกใหญ่เนาะ ใส่ตัวเดียวก็น่าสิพอแล้วนะครับ ถ้าใส่หลายตัวมันก็กินย้านกินบ่หมดนะครับผม ส่วนมากประเทศที่บ่าวฤทธิ์เฮ็ดก็อาหารสดแบบนี้มันก็สิแช่เป็นอาหารแช่ฟรีซนะครับ ส่วนมาก อาหารสดที่แบบว่าบ่คือบ้านเรานะครับ อยากซื้อก็ไปตักเอาในอ่างโลด อันนี้เราก็สิตั้งหม้อให้เดือดนะครับ หลังจากนั้นเราก็สิใส่เครื่องแกงส้มนะครับ ใส่ลงไปเลยครับผม แล้วก็คนให้มันแตกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็สินำสับปะรดลงไปเลยครับผม ใส่หลายๆเลยนะครับ ให้มันออกเปรี้ยวๆหวานๆ อันนี้ก็มื้อนี้ก็เฮ็ดอาหาร อาหารภาคใต้นะครับผม ลองเฮ็ดเบิ่งเป็นเทื่อแรกว่ามันสิเป็นตากินอยู่บ่ เพราะว่าเราก็บ่เคยเฮ็ดอาหารภาคใต้นะครับ ส่วนมากก็สิมีแต่เฮ็ดอาหารอีสาน อาหารภาคกลางไปจั่งซั้นเนาะครับ แต่อาหารภาคใต้นี่ยังบ่เคยเฮ็ดเลย ย้านมันส้มบ่พอนะครับ เราสิใส่มะขามเปียกลงไปจักหน่อยนะครับผม เพื่อเพิ่มความเปรี้ยวนะครับ แล้วก็จะนำปลาดุกลงไป ลงไปเลยนะครับผม เพราะว่าขั้นตอนนี้เราสิใส่ปลาดุกลงไปทีหลังสับปะรดนะครับ ก็บ่รู้คือกัน แต่ว่ามันเป็นสูตรของภาคใต้ของเพิ่นนะครับผม เครื่องปรุงนะครับก็จะมีน้ำตาล ตามด้วยผงชูรสนะครับผม แล้วก็น้ำปลา เครื่องปรุงเราก็มีส่ำนี้นะครับ ก็บ่ได้ปรุงหยังหลาย นี่ครับ มาเบิ่งสีสันกันเลยครับ ว่าจะน่ากินขนาดไหน ไปรับชมกันได้เลยครับ
มาครับผม มากินข้าวนำกันครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็กินอาหารทางแบบภาคใต้จักหน่อยนะครับ แกงส้มปลาดุกสัปปะรดนะครับผม มากินกันเลยครับ อันนี้ก็เฮาก็เฮ็ดเป็นเทื่อแรกนะครับผมบ่รู้ว่ามันสิแซ่บ มันสิอิหยังส่ำใดนะครับ เราก็มาลองกินกันเลยครับผม นี่ครับ ชิ้นใหญ่ๆเลยครับผม ปลาดุกตัวใหญ่ๆ เตรียมน้ำซะก่อนนะครับ อืม บอกเลย เทื่อแรกก็ทีเด็ดเลยนะครับผม ราดใส่ข้าวจักหน่อย บ่ขาด มากินกับข้าวกับผัดน้ำผมกับผม คำใหญ่ๆเลยครับ อืม แซ่บ มึงหนักครับ อืม คลิปนี้ก็ สิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งหลายนะครับเพราะว่า <coughs> เอา มื้อนี้เราก็บ่ค่อยพร้อมปานใด แต่เราก็สิเฮ็ดกินแบบธรรมดาให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม ถ้าติดตามกันคลิปหน้านะครับสิมีหยังให้พี่น้องเบิ่งกัน ก็รับเชิญรับชมกันเข้ามาเบิ่งกันได้เด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ